สวัสดีครับ เจอกันรอบดึกครับผม เราจะพานุกเกอร์มาหาซื้อเนื้อไปจุเด็กครับผม กับทีมงานผู้บ่าวผู้บ่าวเดี๋ยวมาซื้อเนื้อหลายอย่างครับ
มาวันมือสองมือเพิ่นบ่เปิด
บ่เอ้ยมาหาพอถึงร้านเก่าร้านเดิมเคียงมันใหม่ครับ ตับเต้นเต้นเต้นมานี่
ใช่อันนี้ตับบ่
เออเมื่อกี้ตับเต้นอยู่
เต้นแล้วเต้นบ่
นี่ พ่ออันนี้เนื้อเสียดครับ
แม่นลูก
เอาเอาเอาเนื้อจุจุแล้วก็เนื้อบวกผมโลครึ่งแล้วก็เนื้อเสียดถึงสามโลบ่พอนี่
เสียสิไปเฮ็ดหยังลูก
เกินสามโลเลย
เพื่อไปตากไปตากแล้วเขาปิ้งสิแม่พ่อ
เอาแบบแม่ตากมันเป็นหยังลูก พอน้ำโลสองร้อยพันละธรรมดาสองร้อยห้าสิบอันนี้มันร้อยห้าสิบลูก
เอาเอาโลละสองร้อยผมก็ได้ครับ
คันสิไปตาก
ครับผมเอาโลละสองร้อยจัดให้ผมเลยพ่อ
กิโลสองห้าสิบพอน้ำสองร้อยกิโลสองร้อย
เนี่ย ครับผม เนื้อตากสามโลแล้วก็เนื้อก้อยเนื้อจุใส่น้ำกันโลครึ่งนี่เนื้องามๆ
อันนี้ยากมาก
เนี่ยพาไปกินจุเด้อครับผม
นี่ครับ เด็กได้ตับหมดแล้วนี่
เอาละนี่นะเขาเอิ้นว่ากินตับเด็ก
แล้วพอไอ้หลังหลังอันมื้ออันนี่ก็วันศีลพ่อก็ปิด
จะต้อง
เหมือนบ่ทันลูกไปซื้อบ่ลูก
อือพ่อบ่ทันได้ลุก
แม่นบ่ มาหาทุ่มครึ่งหมดเลยครับ
มื้อใดบ่มีคนงานก็ลูกสวยแหละลูก
โอ้
โอ้ยขาตีหนึ่งตีสองก็ได้เนาะตี
โอ้ขี่มอไซค์มามันหาทุ่มครึ่ง
มือฝนตกพร้อมบ่
พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นมาเปิด
หลังวันศีล
อืม
หลังวันศีลเปิดไปมื้อหนึ่ง
หลังวันศีลครับ
โลครึ่ง
หลังวันศีลหลังวันศีลน่ะ
มาบ่
วัดดูใจอ่อนให้ลูก
เปิดจักโมง
ครับนี่ล่ะบรรยากาศ
แม่ตากลูกอันนั้นโลสองร้อย
ชึบสิพาไปกินจูเด็กนำกันเด้อผู้ใดที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเด้อเคียงบ้านใหม่เหมือนเดิมครับเคียงคุณพ่อถึง
อืม
เอา
นุกเกอร์กินตับสดอยู่บัด
กินหมด
เออ
สองหนึ่งว่ากินหมดทุกส่วน
เอา เนี่ยเดี๋ยวซิมพานุกเกอร์ซิมตับอันนี้ล่ะเอาพอแล้วพอคำใหญ่เลยเกอร์จับ
โหบ่กล้ากินแล้วโหไป
เออเอามาครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวเฮาสิพามากินอยู่ตับเด็กๆเนี่ยเต้นเต้นเต้นมากเลยครับผม
สั่นเนาะ
สามโลหกร้อย
กินจั่งซี้เลยบ่ <laughs> มีแก้วไข่อยู่
อีหยังมันแซ่บทำ สดๆนะ
สดสดแซ่บสุด
อืม ครับ เดี๋ยวพาไปเจอกันจุอยู่บ้านครับผม มาครับผม
เอามี
เนื้องามๆสวยๆถึงบ้านเฮาแล้วให้นุกเกอร์ซอยหยิกๆจัดการแล้วก็มียายสาและมีไอ้ไม้ครับผมนอนอยู่
มี
ยายสามานั่งเป็นกำลังใจให้ซื้อเด้อค่ะเพราะยายสากินดิบบ่เป็น
เปล ครับ เดี๋ยวลูกซอยจุไอ้ลวกให้ก็ได้
ลวกก็ได้
อันมากินนะ
นี่
มึงหักลูกมึงกินดิบกันหน่อยจัง
เออมากินโลด
รวดแล้วมันอ้วน
โอ้ยยังดอก
จัด นั่นกัน เขาเรียกว่าอาหารเด็กครับผม
อันนี้คือขี่เนี่ย
เออ นี่ล่ะแนวมันสิแซ่บ
โอ้ของมากเลยยาย
ไปเฮา ไปเอ้ยมา
อ้าว
ฉลองได้มั้ยนี่
ฉลองในเนื่อง
ฉลองไปปีน
บ่เอานุกเกอร์
มึงสิมีง่ายบ่ละไปลูกค้าบ่เข้ามึงเด้
เรื่องของเขา
ว้าว นี่แหละครับผม
อันนี้ ตอนไงกูมู
รีวิวรีวิว
อ้าว อันนุกเกอร์ซอยยิกยิก ถ้าแจกแดกจับก้อนผมบ่ครับ
อ้าวไอ้ใหม่มาแล้วที่นี่ มาครับ
ที่ของไหม
จัดกัน
ที่ของผมไหม พูดไหม
แต่ว่าเสียไปนี้ไปกินไอ้เพื่อนนั่นซอย
โอ้เกิดมาศาสนา
เนื้อคาเคียง
ให้ยายใส่ไว้ให้
มึงไปหาจานมากกูสั่ง
เดี๋ยวผมเอาจาน
เคียงไผเด้อ
เคียงเจ้า
เสียงผม
เคียงกูมันเป็นจังซี่
อืมเอา
มีอะไรเขียงอยู่แต่ตอนนี้เอาเขียงนี่ก่อนยาย
ไอ้ใหม่ที่นี่
อืม ครับ
นี่แหละครับผมมือซอยเฮายายสามานอนฝอร้านกับไอ้ไม้
จับ
เนื้องามๆ
นี่ไง
โคตรเยี่ยม
<laughs> คันเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นตีเป็นน่ะเด้คันเพิ่นได้เฮ็ดนี่สิบ่ตี
มึงต้องซิมครับบักแอร์ลันถุง
บ่
เอามึงบอกไหมพอได้เฮ็ด
เอาหน่อยขออย่าเด้อ
อืม
เฮ้ยเห็นว่าเมียดอ่ะ
ขอให้แอร์ลันถุงซะอาร์ตครับ
โอ้ยมาไอ้ไม่เอา
อืม อาร์ตตอบตรงๆซะ
เขาเอื้อนว่าซาซิมิตับ กินซาซิมิตับครับผม
อืมตอบตรงๆเด้อเข้มมาเข้มเด้อ ตอบตรงๆเด้อผมขอลอง
อืม
คำนี้ผมขอลองตอบตรงๆ
เห็นบ่
เชียงเรือ
เอาสิ
ตั้งแต่ผมเรียนเป็นสะกดคำว่าเค็มไม่เป็นเลยครับ
เข้มบ่
เค็มครับ
เออ
พูดเพิ่นเฮ็ด
อืม
โอ้ยายสาวเห็ด
โอ้กูได้ที่แล้วกูเลย
อ่ามึง
อืม
เคียงกระลุบ เอารถย้าย
นั่นแหละ
ฟันแห้งๆ
โอ้ยบักฮามเอ้ยมึงพอหินจะเที่ยวบ่นี่
เลือดงัวบ่บ่คักกะเลือดบางไม้อะ
ผักหอมมีปะ
หมดแล้ว
เบิดอะโอ้บ่ได้คุยเลย
เอายังเอาไฟแอมลุงบ่
เอ้ยจัดเลย เอาอุ้ยลูกเกลือลูกเกลือเห็ดประขาด
จะคุยหลายครับ
อย่าดกเกยอีกแล้ว
เอานี่นี่
นี่นะมันแสบเว้ยสามตอน
อืม
ป้ามักฟ้าแอมเด้อมึง
ลานวิวมีไทยกับป่าเด้อ
เปลือกเนาะ อืม
ไปเจ็ดใหญ่สิเพิ่นก็หุบไป
บ่
เออลองลองมึง
อืม เอาไหน เอามือน่ะ
ขอให้มันเจือจางในความเข้มไปซื้อครับ
อืม
ว่ายังหรอกหมูเข้มไม่ดีเด้ อันนี้กับแม่ผมเฮ็ดเองนึกว่าบอกอาดมันจะให้ยักบาทเดียว
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่
ให้
แม่
ให้ผมไปแล้ว
บ่เผ็ดดอกจูแจ่วแจ่วบ่เผ็ด
ก็บ่ได้เข้มคักปานดอกก็แซ่บอยู่
เข้มอีหลีก็ยอมรับไป อืม อืม
เอามือกันนะ
ขี้ ขี้ล้วน
โอเคนะ
เออ
โอ้ยมันบ่เข้าลูกเกอ
อืม
เคียงรูปยายเคียงรูป
มีเสียบาท
นี่เดี๋ยว
เฮ้ย
เนี่ย
มาเสียผมแน่ผมมากเลยเนี่ย
มึงอ้วนแพงมึงสิเอาเสียไปยังบักอันนี้มึงจะเอามีดกูบ่นี่
นั่น เบิ่งเบิ่งมีดเอามีดบ่นั่น
ผมมากเด้
เออ
มากแล้วมึงเบิ่งพุงแน่
ผม
แล้วเรื่องของผมไหม
<laughs>
มึงสิได้เมียผู้ที่หาอยู่บ่
ผมพอแล้วผมหักคนนี้
อืม มาเฮา
มีอีกหลายนะ
นี่ครับผมนี่เนื้อเสือร้องไห้ ยายไม่ซอยจุตอนคำยังไง
โอ้ ตอนทำบ้าน
นั่นละมันยังแสบยาย
โอ
เฮ้ยเฮ้ยแมนมึง
้
บรรยากาศ
คือบอก
เอาเดี๋ยวเราอยู่มาข้างหมอแล้วก็
ใจเย็น
ลวกสู่ยายสากินเด้อครับผมมื้อนี้เฮา
บ่ใจเย็นมันมันบ่มีไฟไหม
ชื่อหนึ่ง
เอา แก๊สแก๊ส
อาด
ครับ
บ่มีไฟบ่
เดี๋ยวส่วนตัวก็มัก
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อืม
คอนี่บ่ไอ้สูคันมีน้ำไปบ่มีบ่
นี่ละ
โอ้ย
อืม แซ่บบ่ อาต้องซิมเด้
เฮ้ยซิมหลายคำแล้ว
ให้ได้กินแซ่บๆมึงสิซะเกิดมาสัตว์ได้ก็เห็นได้พอแบบนี้ อืม เสือ
จัด นี่มักมักนกเกินนะ
เขา
มักนุกเลย
ลวกเพื่อยายสาเลย
กลัวมันมึงเงี้ยวอยู่กลัวมันนางเงี้ยวหรือเปล่า
เขาเขาไม่แต่เขาแหงมันก็เลยแบบ
พอพอดูเครื่องพอ ขัวเอาขัว
โอ้ยขวาวขวาวพอดี
เขาว่าน้ำ
เอาสู้บอกว่าหยอดมัน
ใจเย็นๆครับหยอด
เอา
เอานุกเกอร์ถอน
โอ้ยอันนี้ของแท้
เออ จัดไป
โอ้โหคุยจีล้วนๆ
ลืมลืมไม่ได้เลย
นี่แหละ
อืม
อาหารเด็ก ของเรา บรรยากาศแต่เด็กๆก็คือ
อันนี้ก็คำผมมาคือกันเนี่ยแต่ว่าผมใส่
เนี่ยมันเสียบเนาะจุกินยำเด็กเสียบยำนั้น
เขาจะว่าขาตะเวน
อาด
ไผ่นี่
ผมมักแต่ว่าผมใส่อาดครับ
ผมไม่ค่อยชอบปานนี้
แต่ว่าคำเนี่ยผมมักเด้
มา
ผมบอกนายนะว่าผมไม่ค่อยชอบปั่นไหน
แต่ว่าผมมักเอหลีเด้คำเนี่ย
เอา เอา ไอ้ไม่ ปั่นเขา เหนียวมาให้ไอ้อาจัดให้
แซ่บปะ
มัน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 ห่อนหรอบ่ลูกเกย
ไปเลยนะ
อีกบ่ครับ คำผมมักคือเก่า
เอา ไอ้ไม่เนี่ยครับไอ้ไม่มัก
คำนั้นมากกว่าคำที่อาจกินมากกว่า
อืม อืม เขียวยังยังบ่ขาดอยู่ครับผม
พูดอะ
ตื่นเลย
บ่ฮู้จักคำมาติเขากูบ่ครับ
อืม
อืม
เอาเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ
เอาไปก็
โอ้กูมักมีด
ผมไอ้ยังไง
โอ้หัวใจ โอ้หอมเลยเดียว
อืม
วะ
เขามีซอย หัวใจแล้วก็ เครื่องใน
อยู่ลวก
ใส่ลวกยายสาร
อืมไม่อยู่ตับเนาะ
โอ้งานนี่เป็นจะแซ่บเกิน
อือสั่น
เสียบบ่ย้ายมึงเนี่ยนี่
อีหยังนี่อีหยังของสูนี่
ซอยมาโลด
อืม
อัน ผมก็บ่จักว่าคือหยังเด้อันที่ซอยอยู่นี่
หัวใจหัวใจ
หัวใจหัวใจ
เป็นหัวใจตัว
บ่
อืม
ครับอ่ะ
นี่ล่ะ
หัวใจก็ตับเลย
อันนี้อันนี้จะลวกยายพอจะลวก
นุ่ม
นี่ดิเอาจานมาใส่
นี่ล่ะอาจารย์มาใส่มัน
ออกมาลวกเลยออกมาใส่เนี่ย
อืม
จักหน่อยนี้
มันจะสุกเลยได้ยายนี่
นี่เอาเลย
เอา เอาเลยมันสิแซ่บ
บ่บ่คือเพิ่นมักสุกๆเอาสุกๆให้เพิ่นจักหน่อยแหน่
เอาสุกเลยมันบ่
แม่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 ผมกินทุกเด้
ตามใจผู้กิน
แม่ผมไม่กินดิบเด้
ตามใจผู้กิน
กูรู้จักว่ากูเป็นลูกนายฮ้อย แต่ว่ากูคือหมู่
ในห้อยหยังในห้อยทมิฬอยู่บ่ยาย
อืม
นายฮ้อยนายฮ้อยงัว
ในห้อยทมิฬอยู่บ่มาแต่เก่า
ลูกแม่ลูกไปนะ
บ่ทวินเด้
บ่
บ่ทวิน
ลูกน้องในห้อยทมิฬบ่
เออ
กันนั้นเนื้อยังกันยาย
เอามันบอกว่ามันมักอันนี้
พอแล้วพอแล้ว
เสือ
แม่ง
ลูกแปดคนนะมีกูผู้เดียวว่ากินดิบนะสิบอกให้
น้องกันมักดิบอย่างเดียว
บ่บ่เสือตัวนี้กินบ่ได้หรอก
มึงตาตากูก็บ่คือหมู่แล้ว
เราบอกเราบอกให้เอาเนี่ยเสียหน่อยนะแต่เราลืมมั้ง
กินบ่ได้กินบ่ได้อัน
พันสอง
บ่คือ เนื้อเสียดนี่เราต้องไปดึกๆเพิ่นสิร้อยสิเฮ็ดเสียดไว้
แม่งก็จะเรียเสียดไว้
แม่น อันนี้เหมือนเนื้องามเนื้อหยังของเพิ่นเลย
เนื้องามเลย
เนื้องามเลยนะ
อืม
พอแล้วลูกเกิดพอแล้วคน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 
เบิ่ง
เออ
คนหน้าคนหลัง
คนแล้วคนแล้ว
แดงแดงนี่แดงแดงอยู่
พอแล้วสุกละ
ป้าใส่มาวันนี้
มาอีปาจุ
ย่างได้มีแต่คือไฟไฟอย่างกับบ่มี
ว้าว
มีแต่ไฟรีสอร์ท
มา ยา ซอยจุจุ พี่อะ ขี้งัว แซ่บอ่ะ
ได้แล้วได้กันละ
โอ้ยไม่ คักแต่ว่า
มึงมายากกูกินบ่วะ
กินทั้งสุกทั้งดิบเลยตัวนี้มาตรฐานดีว่ะ
ไม่ผมบ่เกี่ยวกับไผเด้ครับผมหิว
บ่ อืมมาเสียอยู่เสียอยู่
โอ้ยมันบ่เข้าสู่เอ้ย
งานที่
เอาเลยยายมันกินบ่หมดหรอก
เอาแล้ว
ยิ้มแล้วซ้ำนี่กัน
งาน
กินหมด เอา
เนื้อเฮาหลายเฮาก็ซื้อมาเพื่อตากแห้งก็ซื้อไป
เอายาย
เพื่อ มื้ออื่นคนงานสิเอาคนงานไปปลูกมันซอย
ขอบคุณพี่ปูนด้วย
มื้ออื่น เฮ้ย เงินพ่อใหญ่เต่าเด้อนี่
อ่ะ
แล้วก็เงินแหน่ ผมส่วนตัวคนละงาน
เนื้อในจานนี้มูลค่าพันสองเดี๋ยวนี้
เออ
<laughs> พันสองกว่าบาท
เอา จัดไปครับผม
โอ้กินก็แซ่บน้อยไหมเนาะ
อืม
เพื่อช่องงานครับเฮียก็กิน
งาน เนี่ยมันเสียบเนาะบอกเลยเนี่ยมันเสียบ
เด็กประเนนหรือเปล่า หาละคนนะถ้ากรุงเทพ อุ้ย ใจเย็นเช้าค่อยกินก็ได้เพื่อน
อืม
มันคนละฟิลครับ
คนละฟิล
อันนี้มันเลย
ดีกีถึงแล้วก็เนื้อสดๆมันเข้ากันเนาะหนูเกินเนาะ เออมาเพิ่มมากมัน
แซ่บแล้ว ต้องมาเขาขายดึก
อาจมุมมองไปเลยครับว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยกินก็ได้
บอกก็คือ ไปถามพระอยู่วัดครับผมเป็นหยังพระคือมากินก้อยเด็ก
ไปถามพระอยู่วัดพระกินอยู่บ่
เบิ่งหน่อยเบิ่งหน่อย
บ่ฮู้ก็ยังว่าไปถาม มัก
เอ้ากูไม่ได้กินหลายปีเลย กูไม่เคยจะมานั่งกินแบบนี้เลย
เออนั่นแหละเฮามากินนำกันที่ อืม เขาเห็นอันเนี้ย
ลูกเกือบเปิดไฟเวียนนั่นลูกเกือบ บอกไม่มันอยากกินกูกินมาแล้ว
อืม
อ๋อเดี๋ยวเปิดให้
เนาะ
กินได้ทั้งสุกทั้งดิบบักฮานี่
อืมเขาเอิ้นว่าสายกินเนาะ
แดกดิบมาก่อนหน้านี้ได้ก็สนักกว่านี้
อันนี้แหม่ ให้เขาให้เอ็ดมันพูดเนี่ย
บ่เป็นคู่กันแท้
เป็นอุยุอะหยัง
ใส่เบิด บอกเลยมันเนี่ย
ขอจะล้างสะอาดยายอันเนื้อพวกมันไอ้อิหยังก็อันที่เขาว่าดูน้ำขี้งัว
สามสิบกีบ
อืมก็จะขี้หินเต็มเลยนั่นคันบ่ล้างได้ดีอะ ไอ้แม่กับพี่เนี้ย
เนื้องามอีหลี โลละสองร้อยห้าสิบครับผม ตัวนี้ คันเนื้อจุเนื้อหยังเขาโลละสามร้อย มา เนื้อไปได้เนี่ย
อืมพอละ
นี่
คันบ่มีผู้ใดยากกูกินกูอิ่มอยู่
บ่ญาติยายกินเลย
เอา
<laughs> บ่อยาก
อันนี้อิหยังนี่ เนื้อเนาะ
มีใส่มีเนื้อ
เนื้อกับไส้
แล้วเฮ็ดเมนูให้เมื่อกี้ยายซ่าจมไว้ไม่ญาติกินเบิด
เอาเมื่อกี้หมดแล้วบ่ยาย
โอ้มันก็ยุ่มมากูกับว่าตัว
ปาด
ยายซ่าสิมักสุกๆ
สุกแบบสุกๆเลยครับบ่แม่นแบบสุกดิบๆต้องสุกอย่างเดียว
อืม น่ะ มาเอาไปย่ายนี่
พอละ
เอา ปิดเมนูเกอร์ <coughs> นี่ อืม ไอ้บ่เป็นโควิดเด้อสมัครแก้วเมื่อกี้นี่ โอ้แต่สิ แต่เสียบใส่ครับ
มันไปว่าคือบ่ ไปนอนบ่
เนี่ยลองจะทำเลยได้ใส่นี่
เฮ้ยกินรถ บ่เบิดไป
อุ้ย
จักโลสี่โลบ่
สี่โลครึ่ง
โอ้หมดก็ลองเบิ่งตัว สี่ขวดนี่กินโลหนึ่งก็บ่หมด
อืม
โอ้ยขันเบิดมันก็ขวางตายเลยนุกเกอร์
คันแม่นแนวอื่นแนวอื่นหมดอยู่นะยายแต่ว่าสำหรับเนื้อนี่บ่หมดแน่นอน
ปาด
เขาเนื้อย่างบ่แน่บ่
มาครับผมนี่แหละ จุเด็ก ก็มีเครื่องในแล้วก็หลายๆอย่าง นี่ละบรรยากาศ
ไส้นะจ๊ะไส้
บรรยากาศที่ดีมานั่งกินนุกเกอร์ไอ้ไม้แล้วก็ยายซ่า คือเอิ้นว่านานๆที่ละพอดีเป็นวันหยุดของผมเอง
อันนี้ได้สา
มากินมัน
ถ้าไอ้ใส่พวกนี้ลวกก็แซ่บเลยมีมันพร้อม
แซ่บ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 
อืม
อืม
มันยาวเถอะ
ที่ใส่ ขี้เพียดไหม ฮะบรรยากาศแซ่บๆ
มันยาวเถอะ
อืมขมครับตัว
นั่นแหละครับผม
อันลำบ่ยาย
ขมไต่บ่เรื่องนี่แหละครับผม คลิปนี้ไออาจจะขอจบคลิปพวกเขาเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม กินจุเด็กซอยจุเนื้อนำกันกับทีมงาน แอดมีช่องนุกเกอร์ชาแนลแล้วก็ เจซ่าอะไรไหมครับผมแอดลั่นทุ่งเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ